So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Space Gaming นะครับ อยู่กับเกม GTA San Andreas นะฮะ ก็นะครับ ก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ช่วงนี้ติด เรียนนะครับ ติดเรียนนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้แคสเกม นะครับ โอเค ระดับแรกฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำนิสัยเหี้ยๆให้ดูนะครับ ว่า นิสัยเหี้ยๆมันจะใช้ก็ขอถ้าทำแบบนี้ฮะ นิสัยเหี้ยๆขอทำแบบนี้นะฮะอย่าเลียนแบบนะฮะคุณตำรวจ เหยียบไอ้พวกม่วงก่อนเลยมันเป็นพวกเราไม่ถูกกับพวกมันนะ มึงควยตำรวจ <laughs> อีตาหลวดมึงไม่ต้องจอดหรอกไฟแดงอ่ะมึง <laughs> อีเหี้ยกูจะชนรถตำรวจทำควยเลยวะเนี่ย มา ไอ้เหี้ยดิฟกาก <laughs> เดี๋ยวไปครับชนอีฮะกูไม่สนใจครับผู้หญิงผู้ชายกูชนหมดเนี่ย โอเคนะ เอา ขวางหาพ่อมึงไง ไปกูจะชนนี้ทำไม กูโง่หรือเปล่าไปชนรั้ว <laughs> ควายจริงๆ นี่ครับ ลงไปดีกว่าอ้าวเฮ้ย มันมึงต้องลงด้านนี้ด้วยล่ะ อ๋อ เอา โอเคตอนนี้ผมจะขึ้นไป ไปชมวิวดีกว่านะครับว่า เอาสูงแค่นี้เหรอกากไอ้เหี้ยเฮ้ยสุ่มยิงคนข้างบนดีกว่า เอาปืนกากว่ะเปลี่ยนดีกว่าปืนเนี้ย โอ้ ยิงไม่โดนนะกากฮะขออภัย นะครับก็มีคนยิงคนตำรวจก็ได้ หาพ่อมึงเหรออียิงทีเดียวระเบิด <laughs> สะใจชิบหาย วอหมอมาอ้าวได้ปืนเนี่ย ขอเล่นเนี่ยมึง hospital นี่ emergency car กระโดดครับขับรถเกรียนๆไปนะ ผมจะเปลี่ยนรถต่อเมื่อรถคันนี้จะพังยับเยินระเบิดไปนะ ไม่รู้กูจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปต่อครับ โอเคนะครับตอนนี้ผม จะ ปีนนะฮะปีน ข้าม ปีนรั้วข้ามเข้าไปในรันเวย์ในสนามบินนะฮะไปขึ้นไปทางนี้เดี๋ยวเอ้าพ่อ ผมจะไม่ขึ้นแบบโอ้โหขี้เกียจ ไม่อยากเข้าแบบธรรมดาผมต้องเข้าแบบเกรียนๆนะเพราะผมเป็นคนเกรียนนะครับบอกไว้ก่อนเอ้าทำไม ไอ้เหี้ยทำไมกูควายขนาดนี้วะกระโดดแค่นี้ก็ จบแล้วสัตว์ อย่างนี้สิ แบก หาเครื่องบินครับ ระดับแรกเราต้องหาเครื่องบินก่อนนะ เย้ เจอเครื่องบินแล้วครับ โอเคเดินมา walk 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 <laughs> โอเคครับขับเครื่องบินกันดีกว่านะฮะ ขับเบาก่อนฮะถ้าขับแรงไปมันจะบินนะฮะ การขับเครื่องบินนะต้องขับแบบนี้ก่อนนะฮะก่อนที่เอ้ยยังไม่เข้าโอ้โห มันต้องให้เข้ารันเวย์ก่อนฮะรันเวย์ รันเวย์โอเค เลี้ยวหน่อยเลี้ยว <laughs> เลี้ยว โอเค เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวครับเอ้ย โอเคเนี่ย โอเค แล้วก็ เราต้องบินแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ฮะ วิก <laughs> เครื่องบินบ้านพี่มันขับกันอย่างนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยคนขับเครื่องบินไม่เป็นนะ เอ้ยอย่า ต้องตีลังกาอย่างเงี้ยเอ้ยเหี้ยตกน้ำพ่อมึงแหละ ไปขับแม่งไงเครื่องบินเหี้ยเนี่ยไอ้ตำรวจ เอาไอ้เหี้ย ตำรวจไม่ต้องบินเอาขึ้นดิ ขึ้นไปเอามึงควยแหละตำรวจ มึงควย <laughs> ไปอะ ขับไปฮะ อยากจะโบกคันนี้ไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเบรกอ่ะพ่อเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คันนั้นใช่ไหมกูจำมึงได้ไอ้สัตว์กูต้องฆ่าเว้ยฆ่าคนขับอ่ะ ไอ้สัตว์กูอารมณ์เสียนะเว้ยกูเครียดนะเว้ย กูเครียดนะเว้ย มึงคุยอะไรมึงอยากตายปะออกมา ออกกูให้มึงออกพ่อมึงอะดิ ไม่ออกใช่ไหม อยากให้กูใช้กำลังหรือไงฮะ จะออกหรือไม่ออก ตายซะไอ้สัตว์ วิ่งไงมันก็ไม่มีประโยชน์เอ้ย ได้แดกตังครับตังมีประโยชน์เนี่ยฮะ เงินมีค่ากับ ชีวิตประจำวันของเรานะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ นะฮะ นี่ ไม่เท่ โอเคครับมาบวกกับมอเตอร์ไซค์คันนี้มึงโคเอ้าโหแม่งบวกไม่ได้อะ ผมไม่มีอะไรทำจริงๆฮะต้องมาเกรียนในเกมนี้นะฮะ โอเคไปเอ้ย อ๋อคุยเลยอะมึงคุยเลย ชนไฟแดงเอ้า มาครับเดี๋ยวจะมาดักยิงคนในบนสะพานลอยดีกว่าเนี่ย มีรถมอไซค์ฮะชอบรถมอไซค์นะฮะขับแม่ง ปลอดภัยสะดวกฮะไม่ปลอดภัยไม่ค่อยปลอดภัยหรอกแต่มันสะดวกนะ มาครับยิงใครก่อนดี เอาปืนแบบจริงๆอ่ะเอาไม่เอานี่เอาฝั่งนี้ก่อน นี่มันต้องปืนนี้กูชอบฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ไม่โดนขวยเอ้ย ยิงมั่วๆฮะไม่ต้องกลัวฮะ มึงไม่ต้องกลัวมึงไม่รอด ตำรวจมึงหนีฮะกูจะสตาร์ทกับตำรวจเอ้า พ่อโอ้โง่ชิบหายเลยกู เฮ้ยมึงจะติดทำขวยแล้ววะเนี่ยเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยโถ่นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไปเที่ยวไหนต่อดีวะ โอเคไปทางนี้ดีกว่านะครับ เราจะไปเมืองอื่นบ้างฮะอย่าเพิ่งอยู่แต่เมืองนี้นะฮะ เมืองนี้ชื่อเมืองอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ขนาดกูเล่น GTA กูจะไม่รู้ชื่อเมืองเลยสัส เมืองลอสซานโตสเปล่านะผมจำไม่ได้นะครับไม่รู้นะ ถูกหรือผิดนะ อ้าวมึงจะลัดมาทำควย มึงตัดไอ้ไม่ใช่ลัดดิเขาเรียกตัดหน้า <laughs> กูจะขำทำเหี้ยอะไรไม่มีเลย สงสัยผมมันจะมีความสุขมากอ่ะเอ้า เฮ้ยดิฟโอเคนะวิธีการข้ามเมืองของผมเนี่ย ต้องชนนะชนไม่ได้อะ โอเคเนื่องจากชนไม่ได้ก็ต้องนี่ครับ พ่อมึงดิ พ่อแบะ ไอ้เหี้ยรถอย่าเพิ่งไปรถกูขอคันนี้ก็แล้วกันกูขอข้ามเมืองก่อน โอเคลืมไปกูต้องกระโดดน้ำอะ โอเค อ้าววิ่งหนีมา วิ่งเอ้ย ไอ้ควายแม่งชน โอเคกูขอต่อยมึงแค่นี้แหละ โอเคครับเราจะข้ามแม่น้ำ เอาอีควายเลื่อนลงน้ำ ไอ้เหี้ยพ่อ อยากตายเหรอไอ้สัตว์ ไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้ควาย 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 โคตรควาย โคตรควายยิบหายอ่ะ ว่ายน้ำโอ้ ไอ้ควาย โอเคนะ เฮ้ยในที่สุดก็ขึ้นฝั่งมาจนได้ โอเค เรามาเมืองนี้ฮะเอาเหี้ยมนกโอ้โหบินต่ำซะด้วย มึงบินอย่างนี้มึงอย่าบินเลยมึง walk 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 ดีกว่ามึงไม่ต้องบินเข้าใจปะมึงเข้าใจปะอีแว่น อีแว่น อีแว่น มึงไฟโอ้โหกูไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะเว้ย ก็ไปเถอะไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะเป็นสุภาพบุรุษ ลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะอีแว่นอ้าวพี่น้องกันไหมเนี่ยฝาแฝดเหรอโอ้โหไอ้ควายไอ้ควาย ไอ้ขอโทษครับขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยว กูเจอเงินโอ้ เงิน รู้สึกว่ากระตุกเล็กน้อยเนี่ย ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงโอเคขออภัยนะกระตุกเพราะว่า ทำไมกระตุก คือว่า เครื่องเนี่ย มันโปรแกรมเต็มเครื่องนะฮะเกม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่โปรแกรมเยอะมากนะฮะของผมเนี่ย ไม่ต้องยกมือครับกูไม่ได้มาจับมึงกูอยากจะชนมึง ลาเป็นหน้ากองครับ ไม่มึงไม่ต้องกลัวมึงตายแน่นอนไม่ต้องกลัวครับมึง กูทำไมกูต้องทำให้มึงตายเพราะกูอยากได้เงินเอาไอ้เคี้ยนี่ไม่ตาย ช่างแม่งเถอะ คนไหนไม่ตายก็รอดไปแสดงว่าบุญเยอะ โอเคนะครับแล้วก็ขับรถไปต่อแล้วมึง <laughs> วิ่งหนีทำควยเลยล่ะ มึงจะวิ่งหนีทำควยอะไร กูไม่ทำอะไรมึงหรอก เอาไอ้คันพวกนี้มันก็เสือกชนมาอยู่ได้ โอเค มีตำรวจได้เหรอ เอ้าโอ้โห รู้ตัวเนาะฉลาดฉลาดสองคนตำรวจไอ้ตำรวจสองคนนี้ฉลาดสวัสดี โอ้ my god เมืองนี้มันไม่ซิ่งมากๆเอ้ย โอเคเนี่ยไปที่ไหนดี เราจะขับรถย้อนศรนะครับ เราจะขับรถย้อนศร นะ <laughs> มันถูกกฎระเบียบนะประเทศไม่ใช่ดิเกมนี้ไม่ใช่ประเทศเกมนี้เนี่ย มันทำอะไรอิสระโอ้ไอ้เหี้ยติดเชือกโอเคมาทางนี้ดีกว่าเนี่ย ทำไงดี เอ้ย โอเค เราจะเดินไปตามไอ้เนี่ย นี่ก็แล้วกัน เอ้าเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะไอ้สัตว์เอ้ยโคย แม่มึงตาย โอ้ เอ้า เฮ้ย เก๋าเหรอพวกมึงอ่ะพวกมึงทั้งหมดเนี่ยกูให้หมดเลย ของจริงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ตายนะ <laughs> โอเคนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ